เรื่องต่อไปครับจะพาไปที่คาเฟ่ไก่ที่กำลังโด่งดังมากๆในโลกโซเชียลตอนนี้ครับเป็นคาเฟ่ไก่ซิลกี้ที่มีขนฟูน่ารัก ไปกันที่คาเฟ่ซิลกี้คอตเทจตรังหรือที่เรียกกันว่าคาเฟ่ไก่ซิลกี้ตำบลนาโต๊ะหมิงอำเภอเมืองจังหวัดตรังเป็นคาเฟ่ที่กำลังดังในโลกโซเชียลเพราะมีไก่ซิลกี้ที่ขนฟูน่ารักให้ลูกค้าเล่นเรามาคุยกับพี่ว่านเจ้าของคาเฟ่วัย สามสิบแปด ปีที่มีงานประจำเป็นครูสอนดำน้ำแถวหมู่เกาะซิมิลันเกาะหลีเป๊ะกันครับ สวัสดีครับพี่ว่านครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับพี่การครับสวัสดีครับผมชื่อว่านนะครับนามสกุลสังคำนะครับก็เป็นเจ้าของฟาร์มซิลกี้คอตเทจตรังครับ
คาเฟ่ไก่ซิลกี้เนี่ยเปิดมานานแล้วยังครับ
เริ่มเป็นฟาร์มไก่เนี่ยเมื่อปี สองพันสิบเก้า แล้วก็เพิ่งมาเป็นคาเฟ่จริงๆก็เมื่อปลายธันวาที่ผ่านมาเองครับผม
ไก่ซิลกี้ต่างจากไก่ธรรมดาทั่วไปยังไงครับ
ปกติแล้วก็ดั้งเดิมก็มาจากอเมริกาเพราะชื่อสายพันธุ์ว่า American Silkie นะครับก็ลักษณะเด่นของเขาก็คือเป็นขนปุกปุยขนฟูก็เป็นไก่เนื้อดำกระดูกดำอะไรประมาณนี้ครับ
พี่ว่านเริ่มสนใจไก่ซิลกี้ได้ยังไงครับ
ก็คือเราก็เปิด YouTube ดูอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ไปเจอเจ้าไก่ตัวนี้ครับก็คือเอ้ยมันแปลกดีมันเป็นไก่อะไรเนี่ยมันมีขนฟูฟูอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันน่ารักแล้วก็มันคุ้นคนมากๆอะไรแบบนี้เราค่อนข้างที่จะสนใจแล้วก็ลองศึกษาเปิดในเว็บไซต์แล้วก็ดูว่าที่ในประเทศไทยเนี่ยมีฟาร์มไหนเลี้ยงบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
จุดเริ่มต้นเนี่ยครับพี่ว่านเลี้ยงไก่ซิลกี้กี่ตัวครับ
รอบแรกก็ไปเอามาแปดตัวก่อนครับแล้วพอชอบมากขึ้นเริ่มแบบรู้สึกสนุกกับมันก็เลยไปไปซื้อมาเพิ่มอีกเป็นสิบยี่สิบตัวแล้วก็มาเพาะพันธุ์เพิ่มเรื่อยๆเพิ่มเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วตอนนี้แหละครับมีไก่ซิลกี้ทั้งหมดกี่ตัว
เคยมีมากสุดนะครับประมาณสองร้อยตัวแต่ณปัจจุบันนี้ขายไปก็เหลืออยู่ประมาณสักแปดสิบเก้าสิบตัวประมาณนี้ครับ
จากที่พี่ว่านตั้งใจจะเลี้ยงไก่ซิลกี้เล่นๆนะครับแต่ตอนนี้มาเปิดเป็นฟาร์มและเปิดเป็นคาเฟ่ไก่ได้ยังไงครับ
เป็นฟาร์มเนี่ยเราเลี้ยงไก่มาค่อนข้างที่จะเยอะพอเยอะคนที่มาดูไก่ก็กว่าจะเลือกไก่เสร็จก็ใช้เวลาค่อนข้างนานอะไรเงี้ยเราก็เลยว่าทำร้านกาแฟเล็กๆดีกว่าให้เขาได้ซื้อดื่มกินนั่นนู่นนี่ระหว่างดูไก่ว่าตัวนี้สวยไม่สวยระหว่างเลือกดูเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานในการที่จะแบบว่าตัดสินใจจะซื้อไก่สักตัวนึงก็เลยสร้างเป็นร้านกาแฟเล็กๆขึ้นมา
แล้วที่คาเฟ่ขายอาหารและเครื่องดื่มอะไรบ้างครับ
ณตอนนี้นะครับก็จะมีเครื่องดื่มมาเป็นกาแฟทั่วไปนะครับพวกอเมริกาโน่พวกเอสเปรสโซ่พวกอะไรต่างๆครับแล้วก็เป็นพวกน้ำโซดาอะไรพวกนี้ครับส่วนอาหารการกินนะครับก็กำลังจะมีในเร็วๆนี้ครับเพราะเนื่องจากว่ายังไม่พร้อมอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วแบบนี้ครับจะมีผลิตภัณฑ์อาหารจากไก่ซิลกี้บ้างไหมครับ
แล้วก็จะมีโปรเจกต์ว่าเราจะทำผลิตภัณฑ์อาหารจากไข่ซิลกี้ด้วยครับเพราะว่าไข่ซิลกี้เนี่ยค่อนข้างที่จะรสชาติอร่อยนะครับและโปรตีนจะสูงกว่าพวกไข่ไก่ทั่วไปแล้วก็พวกคอเลสเตอรอลก็จะต่ำกว่าไข่ไก่ทั่วไปด้วย
แล้วถ้าอยากจะซื้อไก่ซิลกี้ไปเลี้ยงเนี่ยครับราคาไก่ซิลกี้เนี่ยตัวละเท่าไหร่ครับ
พวกเกล็ดเลี้ยงเล่นอายุหนึ่งเดือนที่ขายขายกันอยู่นะครับก็เราจะขายเป็นกลุ่มเลยก็หมายถึงว่าสี่ตัว หนึ่งพัน บาทอะไรประมาณนี้ครับพออายุสองเดือนขึ้นไปก็เริ่มต้นตั้งแต่ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทแล้วแต่ความสวยงามของไก่
รายได้ของคาเฟ่และฟาร์มเนี่ยต่อเดือนอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
วันหนึ่งก็เป็นพันอยู่ครับถ้าเฉพาะกาแฟอะไรประมาณนี้นะครับส่วนของไก่ครับตอนนี้ก็รายได้ของฟาร์มรวมทั้งหมดทั้งนั้นก็ประมาณสักสี่ห้าหมื่นได้ครับ
ใครที่อยากจะแวะไปที่คาเฟ่ไก่ซิลกี้ที่จังหวัดตรังนะครับผมก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ ไข่เรามันสายภูทร คงจะใหญ่สู้ไข่สายพระนครไม่ได้ดอก หมายถึงไข่ไก่นะครับ เช่นเคยนะครับช่วงท้ายรายการของเราครับเราขอมอบ gift set ผลิตภัณฑ์ฮีโร่ไปให้ร้านก๋วยเตี๋ยวชามอ่างจังหวัดมหาสารคามไว้ใช้กันเลยครับ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมกับรายการทำดีรวยได้นะครับกับผมกันนภัทรเช่นเคยทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ แปดโมงสิบห้า เป็นต้นไปทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ